นับเวลาถอยหลัง สามสิบสอง วัน Switch สอง วางจำหน่าย ร้านเกมในไทยเริ่มเตรียมความพร้อมกันแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้วันอาทิตย์มากันแบบดึกๆนะครับ ผมเองก็รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัว รู้สึกจะไม่สบายตั้งแต่เมื่อคืนดึกๆแล้วนะ เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองนะครับ แต่มาว่าวันนี้เรียกว่าไปทำภารกิจต่อนะครับ ฝนตกตั้งแต่บ่ายแก่ๆใช่ไหมครับ ในกทมไปตากฝนอีกนะครับ เรียกว่าแจ็คพอตนะครับ แล้วก็บวกกับ หามงะหาม หามกับการเล่นเกมหามรุ่งหามค่ำโอ้โห พูดผิดพูดถูกไปแล้วนะครับ กับเกม สามสิบสาม ที่อยู่นะครับ แล้วก็ไหนจะต้องทำคลิปรีวิวทำโน่นทำนี่อีกนะครับ โอ้โห ภารกิจเยอะแยะมากมายจริงๆ ก็มาพูดคุยนะครับ แบบสบายๆกันหน่อยละกันนะครับ ในตัวคลิปนี้ก็เรียกว่าผมเองที่ได้ลงพื้นที่ไปในร้านเกมต่างๆ ในกรุงเทพมหานครนะครับ แต่ในตัวคลิปนี้ผมเองไม่ได้เอาไฟล์วิดีโอมาฝากเพื่อนๆนะ พอดีว่ายังไม่ได้ทำการอัพลงอัพโหลดอะไรไว้นะครับ ก็เป็นการพูดปากเปล่าแล้วกัน แต่ยังไงเดี๋ยวก่อนที่ตัวเกมจะวางจำหน่ายเดี๋ยวผมเองมีเอามาพูดกันได้อีกรอบอย่างแน่นอนนะครับ กับตัว Switch สอง นะครับ ก็เรียกว่าในร้านเกมนะครับ ในกทมบ้านเราหลายๆร้าน ก็เริ่มที่จะเตรียมความพร้อมกันแล้วนะ ทั้งๆที่ในบ้านเราเองยังไม่ได้มีการประกาศวันวางจำหน่าย Nintendo Switch สอง เลยนะ ซึ่งก็ข่าวแว่วๆกันมานะครับที่ผมถามถามกันมานู่นเลยนะครับ จะเป็นช่วงกันยาตุลานู่นเลยนะครับ ร้องเพลงรอไปอีกประมาณ quarter หนึ่งละนะครับ อืม ประมาณ สาม เดือน ก็ แต่ร้านเกมนะครับ เขาไม่รอนะครับ เขากลับมีความมั่นใจว่าเขาเองจะมีจำนวนของตัวเครื่อง Nintendo Switch สอง นั้นวางจำหน่ายในช่วงระยะสัปดาห์แรกของการวางจำหน่าย ที่ในทางฝั่งประเทศญี่ปุ่นเอง หรือว่าจะเป็นในประเทศอื่นๆนะครับก็เรียกว่า ต่อให้ Nintendo Switch สอง จะวางจำหน่ายช้ายังไงในประเทศไทยของเรานะครับ เชื่อได้เลยว่าร้านเกมเหล่านั้นนะครับ เขาเองต้องมีตัวเครื่อง Nintendo Switch สอง มาให้บริการลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับ และที่ผมลงพื้นที่ไปนะครับ กับการเตรียมความพร้อมในเรื่องของตัวอุปกรณ์เสริมนะครับ Accessory ต่างๆของตัว Nintendo Switch สอง หลายๆร้านก็เริ่มที่จะมีการสต็อกนะครับ กับตัวสินค้าของตัวอุปกรณ์เสริม Switch สอง กันบ้างแล้วนะครับ ซึ่งไอ้ตรงส่วนนี้ก็เป็นสิ่งที่มั่นใจนะครับ ให้กับพี่น้องเกมเมอร์ในประเทศไทยของเราได้อย่างแน่นอนนะครับ ว่าร้านเกมในกทมนะครับ ในบางร้านนั้นเขาเองจะมีการนำเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch สอง ตัวเครื่องหิ้วมาวางจำหน่ายเหมือนกับในครั้งก่อนๆที่วางจำหน่าย Switch หนึ่ง นะครับ เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด อย่างแน่นอนนะครับ เรียกว่าใครที่ไม่รอนะครับ จัดกันไปได้เลยนะครับ ซึ่งราคาผมเองก็ เอามาเกริ่นๆให้กับเพื่อนๆไปแล้วใช่ไหมครับอยู่ประมาณ สองหมื่น ต้นๆนะครับ สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสามพัน นะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่ได้บวกเยอะมากนะครับไม่ได้บวกเยอะมากเลยนะครับซึ่งในตรงส่วนนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆลองกลิ้งกลางไปหาร้านเกมของเพื่อนๆที่เป็นร้านประจำนะครับที่อยู่ในกทมนะครับรับรองจะได้คำตอบอย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าอยากจะมารับฟังข้อมูลนะครับกับ aconztv นะครับที่ได้ลงพื้นที่ ในใจกลางกทมก็รอติดตามในช่วงนับถอยหลัง Nintendo Switch สอง วางจำหน่ายนี่แหละนะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่สามสิบเอ็ดแล้วนะครับเหลือสามสิบเอ็ดวันนี้สามสิบสองนะครับอาจจะไม่ได้มีอะไรมีสาระเยอะแยะมากมายนะครับแต่ก็เอามาบอกในเรื่องของตัวสถานการณ์นะครับกับร้านเกมต่างๆในกทมว่าพวกเขาเองเตรียมความพร้อมกับการที่จะจำหน่าย Nintendo Switch สอง ในช่วงสัปดาห์แรกอย่างแน่นอนนะครับโอเคครับวันนี้ก็มากันแบบประมาณนี้ก่อนนะครับส่วนสาวก PlayStation เดี๋ยวนะครับยังไงเดี๋ยวก็มีข่าวคราวข้อมูลของทางฝั่ง PlayStation มาทักทายเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าตอนนี้เวลาของผมเนี่ยในการเตรียมเนื้อหาหรือว่าคอนเทนต์ต่างๆเนี่ย จะโดนไปเสียเวลากับเจ้าตัวเกมสามสิบสามนี่แหละนะครับค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับเนี่ย เรียกว่าถ้าจะเอาทางใดทางหนึ่งเนี่ยต้องเลือกทางนะครับแต่ผมเองก็ต้องพยายามที่จะจัดสรรเวลานะครับมาทักทายเพื่อนๆให้เห็นหน้ากันทุกๆวันนะครับก็สำหรับแฟนคลับที่เป็นแฟนพันธุ์แท้แล้วกันนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ผมเชื่อนะครับเพราะถ้าคนไหนที่ เลื่อนผ่านๆนะครับก็อาจจะบอกว่าช่วงนี้ไม่มีอะไรนะครับไม่ได้มีดราม่าไม่ได้มีประเด็นอะไรที่ให้ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับเพราะว่าเป็นเกี่ยวกับการอัปเดตสถานการณ์ของนับถอยหลัง Nintendo Switch นะครับสำหรับแฟนๆคนที่ เป็นแฟนทางฝั่งปูนินนะครับที่อยากจะได้มารับฟังหรือว่ามาพูดคุยกันนะครับในช่อง aconztv สำหรับในวันนี้ผมเองก็ขอตัวแวบกันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ